ลงไปแล้วมันจะลูดไปกับไอ้ดิน
ต้องยกเท้าแล้ว
ยกเท้าแล้ววิ่งเลย
มันเป็นหินลอยๆนะ
ยกเท้า
เดี๋ยวจะถลอกนะครับมันจะแสบเท้า
มาฝั่งนี้นะ
เอา
พี่แก่ได้ไหมไม่โดดได้ไหม
ไม่ทันแล้วครับ
ไม่ได้ครับทางขึ้นมีทางเดียวครับลงต้องลงทางนี้ครับ
เดี๋ยวได้โดดพร้อมน้องคนนี้ได้น้อง
มีรองเท้าให้เช่าเนาะตรงนี้ อ่าโอ้โหยืนคอยนะครับยืนคอยยืนยืนตรงนี้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งเดินไปครับอย่าเพิ่งไปครับ เนาะ
ครับ
ลอกลอก มาเลยมาเลย อ่ะ เอ่อ สักครู่ครับสักครู่ เดี๋ยว อุ๊ยเอาตรงนี้เลยไหมเอาตรงนี้เลยไหม
ขอบคุณครับ แค่ทดสอบกำลังใจเฉย
ขึ้นมาแล้วมันลงได้ทางเดียวครับ
อ๋อจะโดนทางเดียว
เดี๋ยวต้องโดนทางเดียวแล้ว เดี๋ยวอุ้ยมาช่วยพี่ตรงนี้เนี่ยมีเชือก
ตัวอยู่ครับ
แล้วก็มาเป็นคนแรกเลยก็ดี เพราะว่ารอบแรกเข้ามาแล้ว
เปลี่ยนเปลี่ยนฝั่งโดด
ฝั่งนี้ครับ
เปลี่ยนฝั่งโดด
ฝั่งนู้นครับ
ฝั่งนี้ครับรอรอฝั่งนี้เลย
น้องปล่อยเลยปล่อยเลย
ขึ้นมาข้างหน้าเลยครับ เส้นนี้นะครับอ๋อเขาเปลี่ยนแล้วใช่ไหม
เปลี่ยนเปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยน มาเลยครับมาเลยครับ มาทีหลังแต่ไปก่อนครับ เพราะว่าคนมาก่อนเนี่ยกำลังหายใจอยู่ อันนี้เดี๋ยวเป็นรอบ
มองไม่เป็นไรครับ ลงไปเดี๋ยว
จะไปก่อนหรือว่าเป็นคนที่
ลงไปตรงนี้ไม่ต้องเดิน
งั้นคนที่สองแล้วกันเนาะ
แรงแล้ว
อ่านั่นแรกเลย
อ่ะมาแล้ว
มาถอยไปเนาะ
มาเลยครับ
ครับ
เดี๋ยวขนาด
ขอเป็นคนสุดท้ายขอเป็นคนถัดไป
ไม่ทันแล้วครับ
ไม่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 ตรงนี้ตรงนี้คนสุดท้าย
ได้ไหมคะ
ครับครับคนสุดท้ายเลยนะครับก็
อ่าเนี่ยเราสุดท้าย
นับจากนู่นมานะครับ
ฮะ
เนี่ยสุดท้ายเลยครับ
ถัดไปไม่เอาไม่
อันนี้สุดท้ายสุดท้าย
เพราะคนแรก
สุดท้ายครับท้ายแถว
ได้คน
ครับงั้นเดี๋ยวคนอื่นก็ไปไม่ได้แล้ว
เดินถอยหลัง
ไม่เอาเองไม่คนแรก
ไม่ยิงแต่กันก็ได้กับเป็นปั๊มปั๊ม
มาเลยครับมาเลยครับ
มาแล้ว
โอ้โหโทษโทษโทษ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวข้ามเชือกข้ามเชือกอ่า ไม่โดดก่อน
คนมาว่าไง
อย่าลืมนับนะครับหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองหนึ่งพันสามหนึ่งพันสี่
โอ้ ไม่นับไม่ดีไม่นับแปลว่าลืม
ไม่นับเดี๋ยวให้โดดอีกรอบครับ
อีกรอบก็ได้
อันนา
ไม่มีรองเท้าเนี่ยจะ
ไปเอารองเท้า
ให้ข้างล่างขึ้นมาเอาขึ้นมาให้กันนะครับ
ขออนุญาตนะครับใส่รองเท้าไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอรองเท้ามาคู่หนึ่งครับตอนนี้
มือซ้ายต่ำอย่างนี้
มือค่ะมือค่ะคุณแจ๊คลืมรองเท้า
มือซ้าย
คู่รอบสองอ่ะ รอบแก้ตัวเหรอ
พี่เด็กโดนเลยพี่
มารอบแรก
ไหม
กี้ไม่ได้โดนเลย
จับล็อกจับนี่
ไม่พูดเลยพี่ค่ะ
ตรงนี้เลยนะครับ
เออใจเย็นครับ
เสียว
เอกแปลกแน่
มันกำลังดีเลยครับเนี่ยวิวกำลังชัดเจนนะครับยืนประตู
เอาขา
รายงาน
ผมนายพายวันนี้พร้อมแล้วนะครับ ลูกหวานลูกหวาน
โดด มาเลยครับ
ขา
ยืนประตู รายงาน
ยันไปใช่ไหมค่ะสวัสดีทุกคนนะคะและทุกคนเลย
พร้อม พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
โดด โอ้อย่าจับไกลขึ้น จับแค่นั้นเราพอแล้ว โดด เอามา มาแล้วมาแล้วตัวน้อยมาแล้ว เอายืนประตู เอามือจับด้วย เอารายงาน
หนูได้ยินคนนั้นสุวี
เดี๋ยวข้างล่างได้ยินไหมครับ ไม่ได้ยินเลยเอาเอาใหม่เอาใหม่เอาดัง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 
หนูได้ยินคนนั้นสุวีค่ะ
พร้อม
ไม่พอ
เอาโดด
ไม่พอทีมหนัก
เอาโดด เอาไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยยึกยัก ยึกยักเอ้า
อ่าโอเค
ยึกยัก
เอามีรองเท้า
เดี๋ยว มีรองเท้า
ยืมประตู รายงาน
น้อง
อะไรก็ได้ครับ
น้องเจียวพร้อม
ไม่ดัง
สู้ๆค่ะ
เสียงไม่ดังเลย เสียงไม่ดังเลย
ขนาดอยู่ข้างบนยังบอกไม่ดังเลย
ข้างล่างไม่ได้ยินเลยโอตา
ข้างล่างงงเลยครับ
ดังกว่านี้ได้ไหมเนี่ย
เงียบไปหรือเปล่าเอาอีกทีนึงอีกทีนึง
น้องเจียวพร้อมสู้ตายค่ะ
อ้าวโดด
ไปสิ
เอาโดด
ไป
ไม่อยากจะถามเลยโดดเถอะ
เอ้าหนึ่งสามรับ
เอ้า
หนึ่งสองสามเอ้า เอ้า
เอ้า ถ้าโดดรอบนี้เราไม่มีเชือกเลยไม่มี stand-in แล้วกัน